เอาผึ้งนะครับทุกคน ผึ้งโพรงนะครับวันนี้ หน้ากากต้องใส่ดีๆนะครับ ถ้าไม่ใส่ดีๆนี่ก็ต่อยได้นะครับ เห็นอย่างนี้ก็มีต่อยบ้างอยู่นะครับ นี่น้ำหวานนะครับเนี่ยน้ำหวาน มีปาดน้ำหวานก่อนเบาๆนะครับ เกาะมือนะครับดูครับนี่ ต้องปล่อยเบาๆนะครับ ต่อยได้นะครับ น้ำหวานสวยนะครับเนี่ยหลังนี้ เบาๆนะครับทำรุนแรงไม่ได้ครับ ต่อยแน่นอน โอเค ปาดเบาๆ โอเคครับ เขี่ยตัวแม่ออกเบาๆนะครับ นี่ครับ นี่น้ำหวานสวยนะครับ เกาะมือผมด้วยนะ เบาๆกับมันนะครับทุกคน เราจะปาดเอาแค่รวงก่อนก็ได้นะครับ น้ำผึ้งรังนี้นี่สวยมาก นี่คือรวงครับปาดเอารวงก่อน เอารวงออกก่อนก็ได้ ถ้าอยากเก็บน้ำผึ้งรอบสองแล้วก็ปาดประมาณ เนี่ยเหลืออีกครึ่งนึง เราก็จะเก็บได้2รอบนะครับ อันนี้เราเอาหมดเลยครับเพราะว่าเป็นช่วงหาน้ำหวาน อุ้ย โดนตัวมัน โอเค ขาดแล้วครับ พอ จับเบาๆนะครับเนี่ย โอเคครับ นี่ครับสวยมากเลย สวยทั้งนั้นเลยครับ เก็บน้ำหวานก่อน รุนแรงกับมันไม่ได้ครับรุนแรงก็คือต่อยแน่นอน ผมจะลมควันมันก่อน โอเค เอาต่อครับรีออลิฟเสร็จ น้ำสวยมากตรงนี้ โอเคครับ นี่น้ำครับเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ น้ำหวานจะรสชาติแตกต่างกันนะครับ หลังนี้ ต่างจากผึ้งหลวงยังไงก็คือมันจะหวานแบบ หวานมากกว่าผึ้งหลวงครับผึ้งหลวงก็จะแบบหวานธรรมชาติ นี่นะครับ นี่สวยมากเลย น่ากินมากครับนี่ อุ้ยหล่น ไม่เป็นไรครับ หล่นแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไง นี่ครับ สวยครับสวยๆเลย ฮะ รังสวยรังสวย น้ำหวานสวยรังสวย นี่ มีอยู่ครับ บีดไม่มา คนเดียว น้ำหวานปิดตาสวยๆรังเนี้ย สวยมาก โอเค นี่ครับ อีกสองรังสุดท้ายนะครับ นี่ ถ้าอยากให้เขาทำต่อนะครับนี่ ขอตัดนะครับ แต่เจ้าของบ้านเขาบอกให้เอาออกให้หมด เลยเพราะว่ามันต่อย นี่อุ้ยเกือบหล่น นี่เกือบร่วงเกือบร่วง ร่วงแล้วแหละนิดนึง โอ้โหเสียดาย มันหล่นดินมาหน่อยหนึ่ง <laughs> มันหล่นดินหน่อยหนึ่ง มีแล้ว ใช่ มีดินมันตกอันนึงอ่ะ มันตกอันนึงอ่ะเสียดายมาก ใช่ ปาดทั้งหมดเลย หนี เอาต่อยแล้วเนี่ยเพื่อน ต่อยแล้วครับตัวนึง คนจะใส่วะ จับก้นมันแน่คนเราเนี่ย อ่ะ เนี่ย สวยๆครับน้ำหวาน สวยๆเลย นี่ครับประมาณ น้ำหวานประมาณครึ่งโลได้อันนี้ เอาไว้นี่ก่อน โอ้โห โอเค แล้วใส่ขึ้นกางเกงนะครับ ไม่ขยับออกกันละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ